Thai Language Grade four นะคะ Today we are learning the topic สุวรรณสามนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน Teacher have five vocabulary for today ค่ะ คำแรกนะคะ grateful grateful กตัญญู look after look after ดูแล goodness goodness ความดี practice practice ปฏิบัติ kindness kindness น้ำใจนะคะอ่ะอันนี้เป็นเรื่องของสุวรรณสามนะคะ สุวรรณสามเป็นบุตรของเศรษฐี เมื่อบิดามารดาซึ่งตาบอดทั้งสองข้าง ออกบวชอยู่ในป่า สุวรรณสามจึงตามไปดูแลปรนนิบัติบิดามารดา โดยหาผลไม้ให้รับประทานและตักน้ำจากลำธารนะคะมาให้อาบกิน สุวรรณสามปรนนิบัติเช่นนี้จนถึงอายุ สิบหก ปีนะคะ สุวรรณสามเป็นผู้มีความเมตตากรุณา บรรดาสัตว์ป่าทั้งหลายต่างก็รักสุวรรณสาม เวลาเขาเดินทางไปที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ สัตว์ป่าจะเดินรุมล้อมตามไปด้วย วันหนึ่งขณะที่สุวรรณสามไปตักน้ำที่ลำธาร พระราชาองค์หนึ่งเห็นสัตว์ป่าต่างรุมล้อมสุวรรณสาม จึงยิงยิงสัตว์ด้วยธนูอาบยาพิษนะคะ แต่ธนูนั้นกลับไปโดนสุวรรณสาม ก่อนตายสุวรรณสามได้ขอร้องให้พระราชาช่วยดูแลบิดามารดาของตนนะคะ พระราชาเห็นว่าสุวรรณสามไม่โกรธเคืองตน และมีความกตัญญูต่อบิดามารดา จึงรับปากสุวรรณสามว่าจะดูแลบิดามารดาแทนนะคะ ด้วยเหตุนี้ความดีของสุวรรณสามทำให้เทพยดานะคะดลบันดาลให้เขาฟื้นขึ้นมา และดวงตาของบิดามารดาของสุวรรณสามก็สามารถมองเห็นเป็นปกติ ส่วนพระราชาก็กลับตัวนะคะ กลับใจประพฤติตนอยู่ในศีลธรรม ทุกคนจึงอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนั่นเองนะคะะเมื่อเราอ่านเนื้อเรื่องเสร็จแล้วนะคะ จะมาเขียนแผนภาพโครงเรื่องของสุวรรณสามพร้อมๆกันนะคะ โดยกำหนดหัวข้อนะคะ ด้วยกันทั้งหมด สี่ หัวข้อนะคะอ่ะหัวข้อแรกเลยนะคะ ก็คือตัวละครในเรื่อง สถานที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ผลของเหตุการณ์นะคะ ตัวละครในเรื่องมีใครบ้างนะคะอ่ะมีสุวรรณสามบิดามารดาของสุวรรณสาม สัตว์ป่าแล้วก็พระราชานะคะ สถานที่ที่เกิดขึ้นก็คือในป่าแห่งหนึ่งนะคะ ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือเป็นการสรุปย่อเรื่องนะคะ จากเรื่องสุวรรณสามนั่นเองนะคะอ่ะ teacher สรุปได้ดังนี้นะคะ ก็คือสุวรรณสามเป็นผู้ที่มีความเมตตากรุณานะคะ สัตว์ป่าทั้งหลายจึงรักสุวรรณสาม จนวันหนึ่งสุวรรณสามไปตักน้ำเพื่อมาให้บิดามารดาใช้อาบกิน พวกสัตว์เดินรุมล้อมสุวรรณสาม พระราชาองค์หนึ่งเห็นสัตว์ป่าต่างๆ จึงยิงสัตว์แต่กลับไปโดนสุวรรณสาม ก่อนตายสุวรรณสามจึงขอร้องให้ พระราชาช่วยดูแลบิดามารดาของตนนะคะ ผลของเหตุการณ์นะคะก็คือเทพยดาเห็นความดีของสุวรรณสามจึงดลบันดาลให้เขาฟื้นขึ้นมาและดวงตาของบิดามารดาของสุวรรณสามก็มองเห็นเป็นปกตินะคะ ส่วนพระราชาก็กลับตัวกลับใจประพฤติตนอยู่ในศีลธรรมนะคะเรื่องนี้สอนให้เด็กๆนะคะได้รู้เกี่ยวกับ ความมีเมตตากรุณานะคะความกตัญญูและก็การให้อภัยนะคะ teacher เชื่อว่าเด็กๆจะนำความรู้นะคะไปปรับใช้กับการ ใช้ชีวิตประจำวันของเด็กนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะ Goodbye ค่ะ